เอ่อสวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Regent Home บางนา ห้องเนี่ยผมจะมารีวิวให้เขา แล้วก็ห้องเนี่ยมันมีขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าห้องเนี่ยเออมีขนาดเล็กบ้างหรือแบบอืมยี่สิบแปด ตารางเมตรเอง มันเล็ก อยากได้ใหญ่กว่านี้ แต่ Regent Home บางนาเขาสร้างแค่ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ก็คือทุกห้องเลย ทุกห้องจะ ยี่สิบแปด ตารางเมตร แต่เขาเนี่ยได้จัดสรรปันส่วนให้ห้องเนี่ยมันดูโล่ง มันดูโปร่ง มันดูกว้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะห้องแบบรอบๆกันนะครับ ตอนเนี้ยผมอยู่ในโซนห้องนอน ห้องนอนเนี่ย ห้องนอนเนี่ยมันจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง เตียงนอน แล้วก็ชั้นวางของ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ห้องเนี่ยจะมีวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้านหลังผมเนี่ยครับ ก็คือเป็นวิวเมืองที่หาได้จากที่ไหนไม่ได้แล้ว ห้องเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นชั้นที่สูงเกือบสูงสุด เพราะว่าตึกเนี่ยมี สามสิบสอง ชั้น ส่วนเตียงนอนเนี่ย เตียงนอนเนี่ยจะมีขนาด ห้า ฟุต ซึ่งเหมาะกับการนอน สองคน ส่วน ไฟด้านบน ถ้าเวลาเรานอนไปแล้วเนี่ย แล้วเรารู้สึกให้มันสว่างเกินไป เรารู้สึกไม่ชอบเนี่ย เราก็สามารถปิดมันได้ แบบนี้ อ่า แล้วทีนี้เราเนี่ยก็สามารถเปิดไฟหัวเตียง ซึ่งเป็นไฟซ่อนไฟ built-in เนี่ยได้ มันจะเพิ่มความสว่างในในความมืดอะแล้วก็เพิ่มความแบบความสวยงาม ทำให้แบบว่า เออ มันรู้สึกไม่มืดมาก มันยังสบายตาอยู่ ในส่วนตรงนี้ทุกคน ตรงเนี้ยด้านหลังผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าโซนโต๊ะเครื่องแป้ง โซนโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยจะเหมาะกับคุณผู้หญิงที่ชอบการแต่งหน้าทำผมทำเล็บ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็น built-in ที่เขาเรียกว่า soft close ก็คือมันจะดึงออกยากนิดนึง คือมัน built-in มาเพื่อให้เวลาเราปิดเนี่ย มันจะเบาแบบนี้ นี่ มันก็จะปิดไปได้ สำหรับใครที่ชอบนั่งมุมตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนน่ะชอบนั่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบนั่งโซนแบบโซฟา นั่งแล้วก็หรือไม่ก็แบบนอนเล่นมือถือแบบนี้ มันก็จะดูสบายไปอีกแบบหนึ่ง หรือใครก็ชอบกินไปด้วยดูทีวีไปด้วยก็ก็ได้ครับ ถัดมานะครับก็คือโซนห้องน้ำห้องน้ำเนี่ย ที่เนี่ยจะแบ่งแยกในปกจะแบ่งแยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเวลาเราอาบน้ำเนี่ยตัวเราจะเปียกแล้วพอเราเช็ดตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะข้ามมาโซนแห้งก็คือโซนที่ผมยืนอยู่เนี่ย ส่วนห้องน้ำเนี่ยจะมีกระจกบานใหญ่ๆหนึ่งบานสำหรับคนที่ชอบดูสัดส่วนของร่างกายตัวเองก็ถือว่าดีครับแล้วก็มีซิงค์ล้างมือมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวอะไรเงี้ยครับก็คือของใช้ทั่วไปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนี่ มันก็คือที่ใส่ทิชชู่สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าไม่สำคัญแต่ลองถามคุณผู้หญิงดูนะครับมันสำคัญมากตัวเนี้ยในส่วนตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่เก็บผ้าก็คือโดยปกติแล้วอ่ะตู้เสื้อผ้าของคนเราเนี่ยมันจะปิดทึบหมดแต่เนี่ยเขา built-in ใหม่ให้มันเปิดโล่งแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถเก็บเอ่อเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์แต่งตัวต่างๆโดยจะมีสองฝั่งเป็นฝั่งสั้นก็คือฝั่งซ้ายฝั่งยาวเป็นฝั่งขวา เสื้อผ้าที่สั้นๆอย่างพวกเสื้อเชิ้ตธรรมดาเนี่ยสามารถไว้ฝั่งนี้ได้แต่เป็นถ้าเป็นแบบพวกเสื้อเสื้อโค้ทเสื้อที่มี หรือเป็นชุดเดรสที่แบบว่ามี ขนาดที่ยาวมากๆก็สามารถไว้ฝั่งขวาได้เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันสามารถดึงตัวเนี้ยออกได้ คุณก็จะสามารถเก็บเสื้อผ้าที่มีขนาดยาวไว้ฝั่งขวาได้ส่วนด้านล่างอาจจะเป็นพวกกางเกงในหรือชุดชั้นในพับเก็บหรืออาจจะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวก็ได้ครับแล้วก็ในตู้เนี่ยเขา built-in พวกไฟซ่อนมาให้ด้วยนะก็มีจะมีปุ่มสวิตช์ด้านซ้ายเปิดทำให้เราอ่ะสามารถหาเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นบางทีแบบอยู่ในที่มืดเราก็แบบถ้าเปิดไฟตัวเนี้ยเราก็จะสามารถมองเสื้อผ้าได้ชัดเจนขึ้นถัดมาด้านบนเวลาจะเปิดก็แค่กดเข้าไปเบาๆมันก็จะเด้งออกมาเปิดแบบนี้ บางทีอ่ะเราอ่ะอาจจะมีพวกกระเป๋าเดินทางที่แบบเป็นขนาดใหญ่ๆเนี่ยแล้วไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วแบบมันมันไม่ได้ใช้บ่อยด้วยบางทีอ่ะบางคนอ่ะ มันก็สามารถเก็บข้างบนได้เพราะว่าข้างบนเนี่ยไม่ค่อยใช้บ่อยเพราะเวลาจะใช้ทีอ่ะเราต้องมาหาเก้าอี้เนี่ยต่อเพื่อขึ้นไปหยิบของส่วนตรงเนี้ยจะเน้นไว้เก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมากกว่า ส่วนถัดมาด้านขวา เราจะมารีวิวตั้งแต่ด้านบนก่อน ด้านบนเนี่ย จะเป็น ช่องเก็บของ อันนี้ผมเก็บพวก พวกกระเป๋า พวกอุปกรณ์เก็บของอะไรเงี้ย ก็ประมาณมันก็จะประมาณเนี้ยครับ ส่วนบางคนน่ะอาจจะสามารถแบบว่าบางคนรักในเรื่องรองเท้าก็สามารถเก็บในนี้ได้ เพราะว่าในเนี้ยปลอดภัยแล้วก็ไม่มีพวกสัตว์หรือแมลงอะไรเงี้ยสามารถเข้าไปได้แล้ว ส่วนด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆด้านบนเลยครับ ตัวส่วนใหญ่อะ ก็จะมาไว้พวกรองเท้าแตะหรือรองเท้าที่เกิดจากการใช้งานจากข้างนอกครับ แล้วก็เขาจะมี built-in เปิดปิดเหมือนกับ ตรงด้านบนด้านขวา แล้วก็ด้านล่างก็จะเหมือนกันหมดเลยครับ built-in การเปิดปิด ถัดมาในส่วนของห้องครัว ส่วนตรงด้านล่างซิงค์เนี่ยครับ ทางขวามือก็จะมีช่องแบ่งสำหรับเก็บช้อน ส้อม มีด ตะเกียบประมาณนี้ ถัดมา อันนี้จะเปิดยากนิดนึงครับ เพราะว่าเขาทำกับระบบเอ่อ soft close คือเวลาเราปิดแบบนี้ มันก็จะมีระบบที่จะทำให้เวลาเราปิดมันจะไม่เสียงดัง แล้วก็ไม่รุนแรง เนี่ยเปิดมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บจาน ถัดมาจะเป็นโซนระเบียง ระเบียงเนี่ยเรา จะมีเครื่องซักผ้าหนึ่งตัว ส่วนใครเนี่ยถ้าไม่ชอบซักข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยหมายถึง ร้านสะดวกซัก หรือ ร้าน จ้างซักอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถซักด้านบน แล้วก็ตากแถวนี้ได้เลย ก็จะมี ตัวนี้ ก็คือ เป็นราวตากผ้าเล็กๆ อาจจะตากได้ไม่เยอะครับ แต่ว่าก็พอถูๆไถๆไปได้
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ ชั้นสี่ก็ จะมีแม้กระทั่งห้องพยาบาลสำหรับแบบใครที่แบบเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็น Co-working space เปิดไฟแป๊บ โอเค ไม่ว่าจะเป็นเกมรูม สามารถทำงานคุยธุรกิจคุยงาน มันจะแบ่งเป็นสองห้องนะครับ มีตรงห้องที่ผมยืนอยู่ แล้วก็อีกห้องหนึ่ง จะอยู่ด้านข้างกันเลย จะมีสองห้อง โอเค ส่วนถ้าเราเดินมาอีกหน่อยนะครับ มันจะมี ห้องที่ใช้สำหรับประชุมงาน ก็ถือว่าใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาจะมี ม่านสำหรับบังแดด มี คือทุกมุมเลยสำหรับบางทีเราแบบว่า อยากประชุมงานกัน แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วย เราก็สามารถดึงม่านเพื่อบังแดดด้วย แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยครับ ห้องเนี้ย มีขนาดที่ใหญ่มากเลยรองรับคนได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คน ก็คือ จุจุจุเลยครับ มองไปเห็นห้องที่ใช้จิมเนี่ยครับ เดินตรงมาอีกหน่อยก็ ถัดจากห้องต่อยมวยก็จะมีห้องโยคะครับนี่ โอเค อันนี้จะเป็นห้องสำหรับเด็กๆนะครับ ก็คือ มีเบาะจิ๊กซอว์เพื่อป้องกันแบบเด็กๆเนี่ยหกล้มแล้วหัวฟาด ก็คือป้องกันดีในระดับหนึ่งเลย มีเครื่องเล่นมากมาย มีที่นั่งรอสำหรับผู้ปกครองหรือว่าแบบ พ่อแม่อาจจะมานั่งเฝ้า ก็อาจจะมานั่งตรงนี้ได้ นี่ได้ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ บางทีเล่นนานๆร้อนนะครับ ก็ไม่อยากให้เหงื่อแตกตัวเหม็น <laughs> โอเค มาตรงตึก C ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ฟิตเนส สำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกาย ก็ อาจจะตอบโจทย์ครับ ส่วนข้างๆฟิตเนสก็จะมีห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงแบ่งแยกกัน แล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ย คือห้อง boxing ก็คือต่อยมวยต่อยมวยครับ สำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายที่นี่น่าจะตอบโจทย์ครับ